สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับผมอีกแล้วกับหนุ่มหน้ามนคนบ้านนาคนเดียวครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตสต็อกพร้อมกับราคารถเพิ่งออกมาเมื่อวันตอนสี่โมงห้าโมงเย็นผมบอกเลยผมจองไม่ทันและที่สำคัญยังมีเหลือให้เพื่อนๆได้สับจับซื้อกันอยู่นั่นคือเจ้าตัวสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้รุ่น E Plus นั่นเองราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทตามที่ผมคาดคาดหวังไว้นะและที่สำคัญคือมี โฟร์ wheel drive นะเพื่อนนะผมจะพาเพื่อนๆไปชมมันมีหลายอีกหลายคันที่ยังว่างอยู่นั่นคือเจ้าตัวสี่ประตูขับ สี่ สองจุดแปด เกียร์ธรรมดาปี สิบเก้า ยี่สิบ ผมบอกเลยว่าราคาดีมาก หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นและหน้าตามันจะเป็นยังไงมีทั้งสีขาวและสีบรอนซ์เงินให้เพื่อนๆได้เลือกเช่นเดียวกันและที่สำคัญวันนี้ผมจะพาไปดูในส่วนของรถที่เข้ามาในโกดังในส่วนของสาขาเทพารักษ์เรามากันเยอะแยะมากมายเลยโดยเฉพาะตัวตู้ทึบนะเมื่อกี้ผมเห็นแล้วเป็นอลูมิเนียมทรงสูงและมีเป็นล้อผ่าเห็นแวบๆเนี่ยอ่ะหน้าตาเป็นยังไงและที่สำคัญคือรุ่นไหนที่เพื่อนๆอยากได้แคปหน้าจอมาพร้อมรถตู้หน้ายาวก็มีให้อ่ะไปดูกันเลยดีกว่าไปเลยครับผมสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกันผมน้ำมนต์คนไม่นายอย่างที่ผมเกริ่นไว้เบื้องต้นครับวันนี้เป็นการอัปเดตสต็อกวันที่ยี่สิบสามนะครับเดือนเมษาปีหกแปดนะเพื่อนนะและที่สำคัญรถที่เข้ามาใหม่เมื่อคืนจอดเรียงรายกันอยู่นี้ก็มีส่วนของเจ้าตัว Toyota Commuter สองจุดแปด นะครับซึ่งเป็นเกียร์ธรรมดานะฮะปี สิบเก้า อยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทปี ยี่สิบ อยู่ที่หนึ่งล้านกับ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นใครอยากได้ request มาแล้วกันก็คือแจ้งความประสงค์มาในส่วนของรถที่กลับมาจากหน่วยปรับสภาพสีอย่างที่เพื่อนเห็นนะครับนี่คือเจ้าตัวโครงส้มเป็น cab เป็น Smart Cab ที่ขายดีมากๆในตอนนี้ก็คือราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นไม่มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญเสียค่าโอนแค่ สองพันเจ็ดร้อย บาทในส่วนของสี่ประตูเตี้ย ปี สิบหก ยังพอมีบ้างนะถ้าใครอยากได้ก็โทรแจ้งผมแล้วกันนะในส่วนของรุ่นนี้นะอ่ะไปดูครับในส่วนของรุ่นต่อไปในส่วนของที่ผมแจ้งไปเบื้องต้นคือเจ้าหน้าหมูป่าตู้ทึบนะครับตู้ทึบ นี่ inspector กำลังตรวจอยู่นะจะมีโฉมเดียวกันเลยคือปี ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด ปี ยี่สิบ ขายอยู่ สองแสน ปลายๆนะเพื่อนนะและที่สำคัญคือถ้าเป็นปี ยี่สิบเอ็ด จะอยู่ประมาณ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเนาะก็จะห่างกันพอสมควรแต่หน้าเดียวกันนะครับชุดนี้มีล้อผ่าด้วยถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอแยกไว้ให้นะครับในส่วนของรุ่นนี้นะไปเราไปดูในส่วนของไฮไลท์เมื่อวานครับผมจองไม่ทันในส่วนของรุ่นสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้รุ่น E Plus นะ E Plus เมื่อวานนี้จองกันกระหน่ำเลยครับผมไม่ทันจริงๆในส่วนของพ่อค้าเองเขามาล็อกตั้งแต่ต้นทางเลยครับก็เป็นความสนุกสนานและความลำบากของผมเองเนี่ยนะฮะก็พยายามหารถให้เพื่อนๆนะอ่ะไปเลยเพื่อนคันแรกเลยในส่วนของใครอยากได้นะครับในส่วนของรุ่น E Plus นะผมแจ้งอย่างนี้แล้วกันครับในส่วนของรุ่นนี้ผมเคยทำเป็นชุดวิดีโอไว้สองชุดมีสีขาวมุกกับสีบรอนซ์เงินอยู่นะก็กลับไปอยู่ไปย้อนหลังดูได้แล้วก็ชอบคันไหนก็สอบถามผมมาแล้วกันเนาะในส่วนของเจ้าตัว ขับสี่นะเพื่อนนะเดี๋ยวผมพาดูหน้าตา โอ้โหอ่ะคันแรกเลยคันนี้เลย เนี่ย เป็นรุ่น สองจุดแปด นั้นเพื่อนนะหน้าปี สิบเก้า นะหน้า สิบเก้า นะครับก็เป็น สองจุดแปด เกียร์ธรรมดาสีบรอนซ์เงินราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี่คือหน้าตาแบบนี้แต่เป็น โฟร์ wheel drive นะครับเนี่ยอย่างในส่วนของ E plus นะครับสีบรอนซ์เงินชุดชุดนี้ผมได้ทำในส่วนของวิดีโอไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับและมีไททันเข้ามาใหม่อ่ะเพื่อนนี่ ไททันสี่ประตูยกสูงไม่ใช่ โฟร์ wheel นะแต่แต่งแบบยกสูงประมาณน่าจะหกนิ้วอันนี้คือมีอันนี้คือมามาใหม่นะมาใหม่นะ ในส่วนของรถที่เป็นโครงส้มนะเพื่อนๆตอนนี้ นะครับผมมี น่าจะเข้ามาใหม่อยู่ประมาณสามคันเพื่อนๆคนไหนใครยังอยากได้ชุดนี้อยู่นะครับคือราคาพิเศษมาก สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับมีอยู่สามคันเดี๋ยวผมดูไว้ให้แล้วถ้าใครสนใจก็ทักมาแล้วกันเนาะ เนี่ยฮะในส่วนของ รุ่น E plus สีขาวมุกนะครับใครอยากได้แจ้งผมมาเดี๋ยวผมดูให้หรืออยากจะเลือกเองก็ได้เลยก็คืออยู่ในส่วนของคลิปวิดีโอที่ผมทำไว้ให้นะครับเนี่ยคันต่อไปก็จะเป็นสี่คูณสี่นะคันนี้ครับเนี่ยสองเก้าศูนย์หนึ่ง สี่คูณสี่สีบรอนซ์เงิน หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะเพื่อนๆนะ เนี่ย E plus อันนี้เข้ามาใหม่เนาะเนี่ย ก็ใครอยากได้คันไหนรุ่นไหนแจ้งผมมาแล้วกันแล้วส่วนของ Toyota Corolla Altis ปี สิบเก้าโฉมสุดท้ายของหน้านี้นะ ก็ใครอยากได้ request มาดีกว่าเพราะตอนนี้คือเมื่อวานที่จองกันแบบผมไม่รู้ว่าคันไหนว่างบ้างนะครับตอนนี้ก็คือต้องดูในระบบเอานะฮะเนี่ย ดูเอาหน้าตาเป็นอย่างนี้แหละครับเพื่อน สี่คูณสี่สีขาวอ่าสีขาวมุกนะครับคันนี้สองแปดสองหนึ่งสี่ สองหนึ่งแปดสี่เนี่ยหน้าตาแบบนี้เพื่อน นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะคัดออกมาแล้วก็ทำวิดีโอแยกไว้ให้นะในส่วนของรุ่นนี้ผมบอกเลยว่าแป๊บเดียวเกลี้ยงแน่นอนนะครับ สองจุดแปด ขับสี่ เกียร์ธรรมดาปี สิบเก้าเนี่ยหน้าหน้า สิบเก้า นะเพื่อนนะ เนี่ยส่วนแคปยกสูง แคปยกสูงคันนี้ไม่แน่ใจว่ายังว่างไหมแต่ว่าถ้าสนใจก็แจ้งผมมาเดี๋ยวผมดูให้นะ อันนี้มันเป็นหน้าเก่านะครับหน้าเก่า เนี่ยดูเพลินๆไปครับเนี่ย E plus นะครับรุ่นนี้สอง สองสามศูนย์หนึ่ง นะครับใครอยากได้คันไหนหรือรุ่นไหนแจ้งผมมาแล้วกันในส่วนของ รถล็อตนี้นะเพื่อนนะเยอะมากนะครับหน้ายาวเข้ามาเยอะมากราคาก็ถือว่าไม่ไม่ถูกไม่แพงจนเกินไปนะเพื่อนนะ ก็ข้างนอกไปถึงว่าตอนนี้ก็คือทางข้างนอกเนี่ยก็คือขายราคาเดียวกันเลยนะครับแต่ของเราได้เปรียบตรงที่ว่าของเราเป็นมือเดียวนะครับเป็นมือหนึ่งเลยก็คือผู้ครอบครองคนเดียวเนาะ E plus สีขาวคันนี้ก็สวยนะเพื่อนนะสอง สี่หกหนึ่งเนี่ยคันนี้ก็โอเคเลยนะครับ เนี่ยดูผ่านหน้าผ่านตาเพื่อนๆไปนะในส่วนของขับสี่ คันนี้ขับสี่นะครับ สองสองเจ็ดหนึ่ง ขับสี่ ก็คือ สองจุดแปด เกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel drive นะครับ แล้วก็จะเป็นสอง E Plus คันนี้ สองสามเจ็ดหนึ่ง E Plus นะ คันนี้ก็ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โอ้โห เมื่อวานผมสนุกมาก แต่ว่าผมไม่ทันจริงๆ เพื่อนๆที่รอคอยในส่วนของราคาก็ได้ราคาไปเรียบร้อยก็ตัดสินใจกันได้ก็แจ้งผมแล้วกันนะครับ เนี่ยโครงส้มนะครับมีอยู่สามคัน แต่ผมไม่แน่ใจว่าคันไหนนะ ตอนนี้เดี๋ยวผมดูไว้ให้ เดี๋ยวผมคัดออกมาหรือทำวิดีโอแยกไว้ให้แล้วกันเนาะ ส่วนเจ้าตัว Cargo Box คันนี้ถูกจองไปแล้วไมล์เก้าหมื่นกว่านะครับ ราคาโคตรถูกเลย สองแสนต้นเองนะครับ ก็มีคนซื้อเรียบร้อยและ ยังเหลือเจ้าตัว นี่ครับ เป็นตู้ลบนะ อันนี้ผมทำวีดีโอไว้แล้ว เป็น cargo box นะครับ เป็นตู้เย็นอ่าเป็นตู้ลบนะ ก็คือมีสายสามเฟสเรียบร้อย คันนี้ราคา สามแสนต้นๆนะครับ ใครสนใจทักมาแล้วกัน ไม่แค่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นถ้าจำไม่ผิดนะ อ่ะ เนี่ย E Plus นะครับ เอาไปใช้ครับเพื่อนๆ ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองในส่วนของรุ่นนี้นะครับ มีรถอยู่ประมาณ น่าเกือบจะถึงร้อยคันนะนะครับ แคปเกียร์ธรรมดานะครับ ตัวเตี้ย อย่างเงี้ยครับ ห้าแปดศูนย์หนึ่ง เนี่ย พวกนี้ก็คือยังว่างอยู่นะจอดนะตอนนี้ เนี่ย E Plus นะครับ นี่เข้ามาใหม่นะ สองสามเจ็ดห้า สวยๆแบบนี้ครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็สีขาวมุกนะครับ นี่ กูนี้ก็เป็น E Plus นะเพื่อนนะ เนี่ย นะครับ สองสามแปดเจ็ด คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะเพื่อนนะที่จอดอยู่เนี่ยนะครับ แต่บางคันผมทำรีวิวไปแล้ว สี่ สองหนึ่ง สองหนึ่งหกสอง อันนี้เป็นเกียร์ ธรรมดานะ เกียร์ธรรมดา ในส่วนของสี่ประตูเตี้ย โฟร์ wheel drive สองสองศูนย์สอง ครับ สองสองศูนย์สอง หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เป็นตัว G นะเพื่อนเป็นตัวท็อปนะครับ เป็นตัวท็อปของเกียร์ธรรมดา เครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับ สองจุดแปด โฟร์ wheel drive นะครับ เป็น โฟร์ wheel เรียบร้อย ใครหาอยู่ นำคลิปวิดีโอชุดนี้แชร์ไปเลยเพื่อนแค่ให้เพื่อน ญาติพี่น้องเราได้เห็นว่าเออรถตอนนี้ราคาออกแล้ว แล้วก็พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ แล้วก็ มีรุ่นไหนบ้างนี่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้เองนะ เนี่ยรถเข้ามาเกือบจะเต็มโกดังเลยเพื่อนๆเอ๋ย ไอ้สองคันข้างหน้านี้ นะครับ หน้าเหมือนกันเห็นไหมเพื่อนๆสังเกตนะหน้าเหมือนกันเลย ดูก่อนว่าคันไหนเป็น โฟร์ wheel ไหม อ่ะเห็นไหม คันนี้สามหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับคันนี้จะเป็น โฟร์ wheel drive เห็นไหมฮะหน้าตามันเหมือนกันเลยเห็นไหมฮะ E Plus คือความได้เปรียบคือเนี่ยหน้าตามันเหมือนตัวท็อปเลย นะครับแต่ในส่วนของเจ้าตัว สองจุดแปด เกียร์ธรรมดา เครื่อง ซีซีจะเยอะกว่าอันนี้ สองจุดสี่ นะ นะครับผมในส่วนของหน้ายาวนะครับ รถมันเยอะมากเพื่อนๆก็เลย ผมก็เลยทำเป็นลักษณะคือภาพรวมไปนะครับในส่วนของ รถตู้นะครับ สองจุดแปด ปี สิบเก้า ยี่สิบ นะ ราคาอย่างที่ผมแจ้งไปก็คือเบื้องต้นก็คือ ปี สิบเก้า เนี่ยก็คืออยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ปี ยี่สิบ อยู่ที่หนึ่ง หนึ่งล้านกับ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะ อ่ะ คันนี้เป็นรุ่นไหนเอ่ย อ่ะ E plus ครับ สองสามสี่สอง E plus สีบอลเงินนะครับ ใครอยากได้คันไหนแจ้งผมแล้วกัน เดี๋ยวผมดูสเปคภายในให้ หมายถึงตัวเลขมงเลขไมล์นะครับ รูปภาพเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ครับ เนี่ยคันนี้เป็นอ่ะ E plus เหมือนกันนะครับ สองสามหนึ่งสี่ นะครับ คันนี้เป็น E ธรรมดา E ธรรมดายกสูง อันนี้จดเป็นป้ายฟ้านี่คือเป็นขนส่งผู้โดยสาร แสดงว่าไอ้ตรงใต้แคลรี่บอยมีมีเบาะนั่งสองแถวสองข้างนะครับ ก็เนี่ยรถเยอะมากเพื่อนๆดูสี่ประตูเตี้ยยังมีให้ซื้ออยู่นะสามแสนไปปลายนะสามแปดเก้าสามเก้าเก้าอะไรอย่างนี้ครับเนี่ยตัวสี่ประตูเตี้ยสวยๆหกเจ็ดหกสี่อย่างนี้ครับ หน้าตาอ่ะอย่างคันนี้ล็อกโคสองจุดแปดเอาเลยสิคันนี้เข้ามาใหม่ครับ ราคาคันนี้ยังไม่แน่ใจนะเพื่อนนะ ถ้าเป็นล็อกโคราคาน่าจะขยับขึ้นนะน่าจะขยับขึ้นคันนี้นะครับสองศูนย์สี่สองล็อกโคมีแคลรี่บอยด้วย เป็นป้ายดำก็คือใช้บรรทุกธรรมดาได้ <coughs> นะครับ เนี่ยกระบะตอนเดียวที่เป็นโครงตู้ทึบทรงสูงเนี่ยครับเข้ามาเยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาเลือกกันเอานะ ถ้าใครอยากได้หรือว่าตรงตามตรงตามกับความต้องการที่จะใช้งานก็แจ้งผมมาได้เลย E พัทครับอีกหนึ่งคันสีขาวมุกสองสี่สามหนึ่งครับ ในส่วนของเลขไมล์อย่าไปคาดหวังเยอะนะครับ เพื่อนๆบางหลายท่านก็บอกอยากได้เลขไมล์ที่ต่ำกว่าหนึ่งแสนตอนนี้มันกลายเป็นว่ารถที่หมดสัญญาเช่าเลขไมล์ไม่ถึงหนึ่งแสนเนี่ยจะถูกไปกลับกลับไปเช่าต่ออีกนะครับ อีกปีหนึ่งสองปีเลยนะครับ ก็รถใหม่ตอนนี้เริ่มขาดตลาดนะในเรื่องของเครื่องยนต์สันดาปแบบนี้นะครับเนี่ยอัลติสนะครับเจ็ดสี่ศูนย์อันนี้คือราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะเพื่อนนะ ถ้าเป็นหน้าเก่าปี สิบเก้า นะครับ เนี่ยแล้วก็ในส่วนของคันนี้อ่ะเป็นปี สิบหก สิบเจ็ด อันนี้ราคาถูกแน่นอนนะครับ ราคาเบื้องต้นอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ สามสามสี่แปด ใครอยากได้ข้อมูลแจ้งผมมาแล้วกันนะครับ แคปหน้าจอหรือว่าโทรแจ้งได้เลยอ่ะขับสี่สีขาวมุกครับคันนี้ สองหนึ่งแปดสาม เนี่ยสวยๆแคมรี่คันนี้ไม่ทันนะคันนี้ถูกเช่ากลับแล้วนะครับ ก็คือเจ้าของรายเดิมขอเช่าต่อนะครับ เลขไมล์แค่หกหมื่นเองนะครับ ก็ไปแล้วนะครับ หมูป่าคันนี้เป็นอะไรเอ่ยคันหมูป่าเป็นแคปเตี้ย อันนี้คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ แต่ว่าติดจองอยู่นะครับ ก็ยาริก็รอรอเต็นท์มารับนะครับ อันนี้เขาซื้อไปแล้วนะเพื่อนนะ ก็ไม่ไม่เหลือแล้วนะพีเรเนอร์อ่ะอันนี้ E พัทครับเพื่อนๆสองสามศูนย์แปดครับคันนี้ก็ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันโอ้โหราคา ผมบอกเลยราคาดีครับ ไม่ได้ถูกไม่ได้แพงนะเพื่อนๆนะ ผมแจ้งเพื่อนๆแบบนี้แล้วกันเนาะในส่วนของรถเหล่านี้นะ ยังมีให้เพื่อนๆได้เลือกนะครับ เอาไปใช้งานกันเยอะแยะมากมายอ่ะผมขอข้ามไปอีกซอยหนึ่งเลย บอกเลยว่า รถเราผมไม่ได้พูดแบบเอ๊พูดเอาสนุกสนานหรือเปล่าว่ารถที่นี่ต้องซื้อให้ทันซื้อให้ไว นะไม่งั้นไม่ได้รถนะอันนี้คือเรื่องจริงนะครับก็หลายๆท่านก็ประสบกับตัวเองมาแล้วนะครับไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรครับ เนี่ย อ่ะมาดูโซน รถที่เราปรับสภาพหลังจากที่กลับมาจากปรับสภาพสี ผมจะแจ้งว่าเป็นรายคันนะบางคันก็นะครับซื้อขายตามสภาพเลยแต่รุ่นนี้อย่างเงี้ย อันนี้คือรอส่งมอบลูกค้านะครับก็คือล้างกันแบบนี้เลย นะครับขัดเคลือบสีล้างก่อนส่งมอบ ใครอยากได้ segment นี้ก็คือเจ้าตัวประตู อ่า smart cab ก็คือ cab เปิดได้อย่างเงี้ยเพื่อนเนี่ย ตอนนี้กำลังเริ่มล้างกันแบบนี้เลยนะครับนี่แหละเพื่อนๆได้รถสวยๆกลับบ้านอย่างแน่นอนครับอุปกรณ์พร้อมกับช่างผู้ชำนาญการนะครับเราทำไม่ได้หรอกนะครับนี่ ที่เพื่อนดูนี่รถรอส่งมอบนะครับดูเอารอรถใครบ้างนะครับ มีทั้ง ต่างจังหวัดทั้งกรุงเทพนะครับอัลติส พีแลนเนอร์เห็นไหมอันนี้คือล้างวอส่งมอบเรียบร้อยนะครับในโซนนี้ รอเพื่อนๆมารับกลับบ้านนะเนี่ย นะครับ ของใครบ้างไม่รู้ละก็ดูเอาแล้วกันหน้าตา <laughs> แล้วก็ของ อันนี้นะครับเฮียที่อุบลนะครับก็รอแค่เอาประกอบแค่โครงส้มนะครับใส่แล้วก็ขัดเครื่องสีก็กลับบ้านได้เลยนะครับอย่างสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ ตัวอย่างเลยนะครับ นี่เห็นไหม รุ่นนี้สี่แสนนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โหแย่งกันซื้อใครอยากได้ step เนี้ยแจ้งผมมานะยังมันยังน่าจะพอมีรถอยู่นะครับก็มันเข้ามาเรื่อยๆแต่ว่าต้องรอต้องไวหน่อยนะเนี่ยปรับสภาพแล้วก็จะได้แบบนี้นะ มาดูดูแถวนี้กันก่อนเพื่อนๆเออในส่วนของ รถที่ อันนี้ยังไม่ได้ขายนะสองหนึ่งแปดหนึ่งกันเพื่อน เป็นขับสี่ สองจุดแปดเกียร์ธรรมดาสีขาวมุกนะครับใครอยากได้แจ้งผมมาแล้วกันเนาะ อ่ะ ผมพาดูแถวนี้ดีกว่าเพื่อนๆซึ่งเป็นแถวที่มีในส่วนของผมจะเน้นในส่วนของ สองจุดแปด เกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel กับ E พัทนะ E พัทที่เป็นหน้าตาแบบนี้นี่ก็ E พัทเพื่อนๆนะ สองสี่ห้าศูนย์เนี่ยสีขาวมุก อันนี้ก็เป็น E พัทนะสองสองหกหนึ่งเนี่ยห้าแสนหกหมื่นเก้าพันบาทอันนี้ก็ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันบาท นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับ เอ๊ะไม่แน่ใช่คันนี้น่าจะขยับขยับขึ้นไปอีกครับเพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อคืนเพิ่งเข้ามาเมื่อคืนนะเพื่อนนะ อ่ะสองสองเก้าสามครับ อันนี้เป็น E พัทอันนี้ผมทำชุดนี้ผมทำวิดีโอไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆท่านใดอยากได้หรืออยากทราบรายละเอียดตัวรถแต่ละคันเนี่ยผมทำไว้แล้วนะครับคลิปวิดีโอย้อนหลังมีอยู่นะครับ E พัทเห็นไหมนี่ครับ อัลติสหน้าใหม่ปี สิบเก้า ยี่สิบ ก็ราคา step อยู่ที่เริ่มต้นที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะเพื่อนนะ นะครับก็ ส่วนรถตู้หน้าสั้นนะครับมันพอมีบ้างนะแต่ตอนนี้ก็ถูกจองกันไปเกือบจะหมดแล้วมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะ ใครอยากได้ก็คือผมใช้คำว่าต้อง request หรือว่าสั่งผมมาแล้วกันนะ ว่าอยากได้รุ่นนี้รุ่นนี้เดี๋ยวผมหาไว้ให้แล้วก็แล้วอัปเดตกันถ้าพอใจก็ค่อยซื้อเนาะ เออมันจะได้ไม่ต้องนะครับ พะวงในเรื่องของเอ๊ะรถมันสวยจริงหรือเปล่านู่นนี่นั่นไม่ต้องห่วงครับรถผมสวยทุกคันนะนี่ e พาร์ ครับสองสามศูนย์สี่นะครับ เนี่ยอ่ะขับสี่คันนี้ก็สวยเพื่อนๆสีบอลเงินสองสองศูนย์แปด หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทหกเก้าเก้าครับเพื่อนๆน่าสนใจมาก นะครับในรุ่นของ รถทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่ประมาณตอนนี้อยู่ในระบบ น่าจะเกือบเกือบเจ็ดแปดร้อยคันนะตอนนี้นะ ที่เข้ามาอันนี้เป็นขับสี่นะคันนี้เพื่อนสองสองศูนย์ห้า ขับสี่สีบอลเงิน สองจุดแปด เกียร์ธรรมดา ส่วนเจ้าหมูหน้าไอหมูป่าเนี่ยนะครับยังมีอยู่นะเพื่อนนะ ยังมีอยู่ปียี่สิบขายอยู่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน ส่วนเป็นปียี่สิบเอ็ดเนี่ยจะขยับไปนู่นเลย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับบางคัน สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทถ้าไม่น้อยนะก็ประมาณนั้นนะเพื่อนๆนะ นี่แหละคือรถที่ <coughs> หมดสัญญาเช่าแล้วเข้ามาในส่วนของโกดังนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับปีหกแปดนะผมรีบมาอัปเดตให้อ่ะ สองสามสี่ศูนย์นะครับเป็น e พัทนะเป็น e พัทเพื่อนๆที่ดูอยู่แล้ว บอกว่าพลาดในส่วนของไม่ทันในเรื่องของราคาอันนี้ผมมาอัปเดตให้อันนี้ต้องขออภัยจริงๆครับเพราะผมต้องรีบทำวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูได้ทราบกันว่าตอนนี้รถรุ่นไหนเข้ามาบ้างมันน่าสนใจยังไงก็ผมถึง รีบทำวิดีโอไว้ให้แล้วก็มันจะได้ทันในช่วงของเวลาการ จองนะเพื่อนๆนะเพราะอย่างอย่างที่ผมเผชิญอยู่ตอนนี้คือมันจองไม่ทันในส่วนของระบบนะเพราะว่า ของเราขายทั้งขายส่งขายปลีกขายให้ทั้งพ่อค้าขายให้ทั้งพวกเราเองขายให้ทั้งองค์กร นะครับหน่วยงานต่างๆแม้กระทั่ง บริษัทเอกชนต่างๆก็ขอมาซื้อมาโอ้โห คือเยอะมากเพื่อนเราต้องมาแข่งกับกับเขานะก็ นี่แหละผมนี่แหละจะคอยพยายามที่จะหารถให้เพื่อนๆให้ ตรงตามกับความต้องการของเพื่อนๆว่าอยากได้รุ่นไหนรุ่นไหนอย่างที่ผมแจ้งไว้เนาะเพื่อนเนาะโอเคสำหรับ ในส่วนของสต็อกบันนี้ที่บาร์เอ่อที่สาขาเทพารักษ์นะ ก็เป็นหน้าตาที่ บอกเลยว่าเต็มลานแล้วตอนนี้และที่สำคัญคือผมมาเน้นในส่วนของเจ้าตัว สี่ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาก็เป็น สองจุดแปด เป็น โฟร์ wheel drive นะครับปี สิบเก้า นะครับแล้วก็ สิบเก้า ยี่สิบ นี่แหละแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัว สองจุดสี่ E plus ซึ่งราคาออกมาแล้วก็คือ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆคนไหนอยากได้รุ่นไหนนะครับแจ้งหนุ่มน้ำมนต์คนมะนามาวันนี้ขอบคุณมากไปแล้วสวัสดีครับ